ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะเอาคูโบต้านะครับ GL นะฮะมารีวิวนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ 4 wheel นะครับเป็นรถมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นสภาพสวยๆนะครับ สภาพบุ้งจีก็สวยนะฮะสภาพรถสวยๆเลยนะฮะ สภาพยางก็ดีนะครับสวยๆนี่นะครับ สวยงามนะครับ สีสันสวยๆครับรถไม่มีผุนะครับสภาพยางก็ดีนะครับอันนี้สภาพบุ้งจีนะครับสวยงามนะครับ อันนี้ control นะครับสภาพสวยยางดีนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับมาจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นรถซึ่งเป็นรถมือสองญี่ปุ่นนะครับPTO ก็สามารถใช้งาน ได้ดีนะครับ รถรุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์ระบบเกียร์ synchromesh นะครับเข้าเกียร์นะครับตัวนี้ก็8เกียร์นะครับ นี่นะฮะ8เกียร์เข้าเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้เลยครับดันไปได้เลยเนี่ยสมมติเราออกตัวไปเนี่ยเกียร์4เนี่ยเราดันตัวเราดัน เปิดเปิดเปิดไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยขณะรถวิ่งนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับ จำได้ไหมครับ มา <laughs> จะให้เซฟเก่งรีวิวให้ดูนะครับ <coughs> นี่นะครับ ตอนนี้เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้เลยนะครับ เวลาหยุดก็ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ยก control ให้ดูหน่อยครับ ยก เอาความหงายครับความหงายความหงายซ้ายขวา เอาคว่ำครับคว่ำ เอาวางลงครับ นะครับระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติดีนะครับยกขึ้นครับยกขึ้น เอาหงายบุ้งจีขึ้นครับ หงายหงายหงาย หงายบุ้งจีขึ้น นะครับ โอเคนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะร้อนแดด เดี๋ยวยกไฮดรอลิกหลังให้ดู วาง นะครับ วาง ยกขึ้นครับ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวา นะครับ ใช้งานได้ปกติดีนะครับปั่น PTO ครับ ปั่นอีกแถบนะครับ ปั่นกลับหลังใส่ตัว R นะครับPTO นะครับ สามารถกลับหลังผ่านกลับหลังได้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ คันนี้นะครับเราเปิดราคาไว้ที่ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาทนะครับแหมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมดูได้นะครับ ร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะฮะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ราคาที่ 270,000 บาทนะฮะ นี่นะครับ เบอร์โทรเรานะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 086-102-6521 นะครับ อีกเบอร์เป็นเบอร์ 093-089-9494 นะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้ง 2 เบอร์เลยนะครับ นะ รีวิวร่มด้วยนะครับ สวยๆ